ดีครับวันนี้ผมก็มาตามสัญญาเนาะก็มา unboxing ให้เพื่อนได้รับชมนะฮะคลิป vivo ตัว Y21d เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ดีไซน์นะฮะแล้วสเปคเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะฮะ นะครับตัวเครื่องพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้เรา เตรียมการแกะ unboxing ให้เพื่อนได้รับชมกันเลยนะฮะสำหรับช่อง Bank Channel นะครับ นะฮะ นี่สีสวยมากเลยสี red นั่นเองนะครับตัวนี้เนาะ นะครับดูในรูปเนี่ยออกสีชมพูนะ แต่ตัวจริงสีสวยมากเลยนะเพื่อนดูนะครับ โอ้โหพรีเมียมหรูเลยทีเดียว นะครับตัวนี้ก็ คล้ายๆดีไซน์เหมือนตัว V50 Lite ฮะพรีเมียมสวยหรูเลยฮะ สังเกตได้นะครับเนี่ยฮะมีไฟออโรร่าวงแหวนด้วย เห็นไหมฮะ เป็นหลักนะครับผมนะฮะ50 ล้านเนาะ นะครับดีไซน์สวยเลยต้องบอกไว้เลยว่าหรูมากๆเลยนะฮะ หรูมากๆเลยนะฮะสำหรับตัว vivo ตัวนี้เนาะ นะฮะ ดีไซน์สวยเลยนะฮะให้ดูตัวเครื่องก่อนเนาะ นะครับฝั่งขวาจะเป็นเรื่องเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับปิดเปิดเครื่องหรือสแกนและในมือเนาะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของไมค์นะครับ มีแจ็ค 3.5 นะครับ เฮ้ยไม่ใช่เป็นตัว Type C ขออภัยครับแล้วก็ตัวลำโพงเนาะ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวถาดใส่ซิมนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรว่างเปล่านะครับนี่ เดี๋ยวรายละเอียดผมบอกอีกทีนึงนะฮะให้ดูขนาดหน้าจอก่อนเนาะ เป็นจอแบนนะครับนี่ สวยเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องไปเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูในอุปกรณ์ด้วยเนาะว่ามีอะไรแถมให้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องทิ้งไว้เนาะ ขออนุญาตนะครับไปทีละนิดนะครับช้าๆเนาะให้เพื่อนได้ดูนะฮะ เปิดมาก็เจอตัวเคสก่อนเลยนะเป็นเคสซิลิโคนใสนะครับ ก็ค่อนข้างแบบ คุมขอบได้ดีเนาะนะฮะคุมขอบได้ดีเลยแล้วก็เหมือนตัวป้องกันกันกระแทกด้วยนะครับตรงนี้นะ นะครับใช้ได้เนาะตัวนี้ ถัดมาเลยเป็นตัวคู่มือนะครับ นะฮะที่แบรนด์แถมมาอยู่แล้ว นี่พระเอกของงานเลยนะครับเป็น fast charge 44 วัตต์นะครับ vivo ตัวนี้เนาะ รุ่นนี้รองรับ fast charge 44 วัตต์นะครับสำหรับ Y21d นะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวสายฮะ เป็นตัว USB to C นะครับผม นะฮะนี่นะใครมีเดิมใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวเข็มจิ้มซิมให้นะฮะ นะฮะ เนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารันเครื่องไปพร้อมกันเลยนะครับ นะฮะสวยมากๆเลยนะฮะดีไซน์หรูมากเลยนะฮะ body แข็งแกร่งเนาะโครงสร้างต่างๆเนาะ งานพรีเมียมหรูเลยนะครับ เดี๋ยวเรารันเครื่องไปพร้อมกันเลยนะฮะเอามาฝากกันเพื่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดบอกอีกทีนึงว่าสเปคเป็นไงนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาบอกเพื่อนอีกทีนึงว่าสเปครายละเอียดเป็นไงเนาะ
เชิญหมายเลข 0009ที่ช่อง
นะขออนุญาตเซตเครื่องนิดนึงนะฮะ แกะ unboxing ให้เพื่อนได้รับชมคลิปกันเลยนะฮะวันนี้
2ค่ะ
เป็นโมเดลตัวใหม่ของทาง vivo เนาะ นะครับ แนะนำเลยนะครับ vivo ค่อนข้างตอบโจทย์แน่นอนเนาะ ตอนนี้ก็มีตัวครอบทับก็เป็นตัว Funtouch OS เหมือนเดิมนะฮะ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าจอเนี่ยสว่างประมาณไหนนะครับมาแล้วนะฮะเพื่อนๆนี่นะฮะเราปรับค่าความสว่างได้ก็จะมีโหมดต่างๆเนาะ
เชิญหมายเลข 010 ที่ช่อง
ตามสไตล์ vivo นะฮะเนี่ยฮะ
1ค่ะ
มีโหมดเครื่องบินมี hotspot อะไรต่างๆเนาะนะฮะนะฮะ การใช้งานมีสแกนมีแยกหน้าจอนะครับ นี่นะครับผมปรับนะประมาณนี้ถ้าความมืดสุดอันนี้สว่างสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว about phone นิดนึงเนาะเรื่องของรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะฮะนี่ฮะตัวนี้เข้ามากับตัว Funtouch OS 15 แล้วนะฮะเป็นรุ่น vivo Y21d เนาะ RAM 4+4 Android 15 นะครับ Android 15 แล้วนะครับนะฮะ แล้วก็ความจุเป็น 128 กิกนะครับผมนะฮะ เป็น 128 กิกนะฮะ CPU ก็เป็นตัว Octa-core นะครับ นี่นะครับ มี RAM Turbo ให้ด้วยเนาะ Refresh หน้าจอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วแต่เพื่อนๆว่าต้องการเป็นแบบไหนนะครับธรรมดาหรืออัตโนมัติก็ได้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเนี่ยฮะปกป้องดวงตาด้วย นี่นะฮะ นี่ฮะกรองแสงสีฟ้าเนาะ นะฮะเข้าไปปรับได้นะครับแล้วก็เนี่ยฮะ refresh เริ่มตั้งแต่ auto เลยนะครับ60 เฮิร์ตซ์90 เฮิร์ตซ์ผมเลือกเป็น90แล้วกันเนาะเพื่อให้ touch screen ไหลลื่นนะครับ นี่ฮะอุณหภูมิเราปรับได้เลยนะ โทนต่างๆเนาะแล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะครับ นี่นะฮะ การสั่นนี่เสียงเราปรับได้เห็นไหมฮะ เรา boost เสียงได้ต่างรุ่นนี้ปรับได้ถึง 400% เลยนะครับ นี่ฮะรุ่นนี้ปรับได้ถึง 400% เลยนะฮะ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงดู YouTube เนาะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นะฮะก็จะมีในเรื่องของ Ultra Game Mode นะฮะ เห็นไหมฮะก็จะมีโหมดเกมด้วยเนาะ นะครับ ความปลอดภัยต่างๆเนาะการอัปเดตแพลตฟอร์มนะครับนี่ สไตล์ vivo ประมาณนี้เนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดกล้องกันนิดนึงเนาะ ลอง test กล้องกันนิดนึง ให้เพื่อนได้ดูนะครับ เปิดกล้องกันนิดนึง นี่นะฮะ1เท่า2เท่าก็จะมีตัว in sensor zoom ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองถ่ายดูนะ หนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมบอกรายละเอียดอีกทีว่าหน้าจอเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ นี่นะฮะ2เท่าเนาะ นี่1เท่านะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูงานวิดีโอกัน นะฮะวิดีโอก็ปรับตั้งแต่720นะครับ เห็นไหมเราเลือกได้ตรงเฟรมนะครับ30เฟรม30เฟรมเห็นไหมครับ อันนี้เอา1080ก็ได้นะครับอันนี้ เนาะนี่ก็จะเป็น Full HD เลยนะครับ ก็ได้30เฟรมเช่นกันเนาะ ส่วนโหมดเนี่ยจะเริ่มต้นจะมีโหมดกลางคืนนะฮะ มีการถ่ายบุคคล Portrait ก็สไตล์ vivo แล้วนะฮะหน้าชัดหลังเบลอต่างๆเนาะเราปรับได้พวกนี้ เนี่ยฮะ เราปรับค่า f-stop ได้เนาะจะเอาเบลอขนาดไหนนะครับ แล้วก็ มีเพิ่มเติมเนาะความละเอียด50ล้านพิกเซลเนี่ย อันนี้เป็นตัว Ultra นะครับ นะฮะมีพาโนรามาเอกสาร slow motion time lapse pro นะครับ แล้วก็ live photo เนาะแล้วก็มีโหมดถ่ายใต้น้ำให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะในราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เนาะ ส่วนกล้องหน้านะครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดกล้องหน้าให้เพื่อนดูถ่ายผมเองนะ กล้องหน้าตามสไตล์ vivo นะครับนี่ฮะเรายังปรับได้ด้วยนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นะฮะเราปรับได้เนาะตามที่เราต้องการเลยนะครับ นะฮะ นี่มีฟิลเตอร์ด้วย นะฮะมีฟิลเตอร์ผมลองเปิดให้ดูนะครับ ว่ามีโหมดอะไรบ้างเนาะไม่ได้ถ่ายแบบจ๋านะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันเนาะว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ แนะนำเนาะ ตามสไตล์ Bank Channel นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะถือว่าใช้ได้ครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับในราคานี้เนาะ นะ Android 15 แล้วด้วยดีไซน์สวย นะครับ มาด้วยกันถึง 3 สีนะครับ ตัวนี้มีสีแดง สีดำแล้วก็สีฟ้าเนาะ ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับสวย ดีไซน์สวยแล้วก็งานพรีเมียมหรูเลยเนาะ เนี่ยฮะ body แข็งแกร่งเนาะขนาดหน้าจอเนี่ยตัวนี้นะฮะ 6.8 นิ้วเลย นะครับ ตัวนี้จอ 6.8 นิ้วเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยเนาะเดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้แป๊บหนึ่ง นะขออนุญาตนิดหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนดูตัวเครื่องไปก่อน นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้เนาะถือว่าในราคา 3,000 กว่าเนี่ย ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวเนาะในราคานี้นะ เพราะว่าทาง vivo เองก็ทำ product ได้ดีนะฮะ ถือว่าต่อยอดจากตัวซีรีส์ Y ของเขานะครับ เนาะตัวนี้ต่อยอดซีรีส์ Y เลยนะครับ อย่าง Y04 Y2 Y04 อะไรต่างๆเนาะนะครับ จอเนี่ยขนาด 6.68 นิ้วนะครับ CPU ใช้เป็นตัว Unisoc T7225 นั่นเองนะครับ ระบบปฏิบัติการก็คือเป็น Android 15 แล้ว ส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลเนาะ ส่วนกล้องหลังมี 2 ตัวนะ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเลนส์ depth 0.08 พิกเซลนั่นเองเนาะ กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,500 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับ USB Type C เลยด้วย 44 วัตต์เนาะ นะครับ 44 วัตต์เนาะนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยเนาะ มีเคสให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ นะครับ เนาะ ถ่ายกัน real ๆเลยให้เพื่อนได้ดูเลยเนี่ยฮะ สวยนะผมว่าหรูมากเลยนะฮะ ส่วนตัวหรูมากๆเลยนะ ต้องถือว่า ตอบโจทย์เลยตัวนี้นะสำหรับตัว vivo Y21 เนาะนะฮะ อุปกรณ์สายชาร์จครบเลยนะฮะท่านไหนที่กำลังหาสมาร์ทโฟนงบใน 3,000 กว่าบาทเนาะแนะนำสำหรับ product ใหม่ vivo เลยนะครับ ตัวนี้เนาะเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับช่อง Bank Channel นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพื่อ ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัพเข้าไปในช่อง Bank Channel นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ